สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee ครับวันนี้เราก็จะมาเล่น map ที่ชื่อว่า DOORS ครับซึ่งตอนนี้เป็นวันที่หนึ่งเมษาไม่มันสองเมษาแล้วแต่ว่า อันนี้คือเราจะมารีวิวอัปเดต April Fool ของ DOORS นะครับนะในวันที่ April Fool ว่าหรือว่าจะเป็นยังไงก็คือเขาเพิ่ม Super Hard Mode มานะแล้วเห็นไหมนี่ Super Hard Mode แล้วเขาก็เพิ่มผีตัวใหม่ตรงนั้นด้วยไม่รู้มันผีอะไรแต่หน้าตาดูน่ากลัวมากแล้วเขาก็เปลี่ยนปกอะไรใหม่ด้วยเนี่ยปกเป็นอย่างเงี้ยไอผีตัวเนี้ยแหละ Super Hard Mode ตอนแรกนึกว่า map ปลอม พอกดเข้าไปดู map จริง มาเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวกันเลยโอเคตอนนี้เข้ามาในเกมแล้วครับนะซึ่งเห็นไหมมันจะมี Super Hard Mode ตรงนี้กับตรงนี้ ซึ่งผมจะไม่เล่นคนเดียวแน่นอน ผมจะเล่นกับผมจะเล่นหลายคนเพราะผมกลัว <laughs> ใครกล้าก็เล่นคนเดียวไปนะผมไม่กล้าโอเคมาเราต้องรีบเข้าอ่าโอเคมีคนเข้ามาละมีคนจ่อเข้า Super Hard Mode เต็มเลยอะมันแบบเออมันโหมดใหม่มันมีแค่วันเดียวด้วยมันมีเฉพาะวันนี้มัน April Fool วันที่หนึ่งแต่เวลาเขามันยังไม่หมดวันที่หนึ่งไงเวลาเราไปวันที่สองแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ยังเล่นได้เพราะว่าเขาจะไม่shutdown เซิร์ฟเวอร์ระหว่างเล่นแล้วกันพอแค่นั้นพอเดี๋ยวจะไม่ได้รีวิวคือครั้งที่แล้วผมทำคลิปหนึ่งไปอ่ะมันมันเล่น DOORS ไม่ได้มันค้างอยู่หน้าโหลดแต่ทีนี้พอมาสักพักอ่ะพอมาเปิดดูเมื่อเช้าเนี่ยมันได้ละเห็นไหมโอ้แหลกโอเคเนี่ยเห็นไหมมันได้ละมันเราเข้ามาละอันนี้เราก็รอรู้สึกว่าอีกคนนึงจะออกไปเราเหลือแค่ผู้หญิงสองคนนี้อ่ะโอเคอีกสิบสองวิอ่ะเราก็รอไปก่อนโอ้โหแหลกมากโอเคมันจะแหลกๆครับช้าๆแล้วก็เร็วบ้างมาอย่างแรกเลยตอนผมเข้ามาดูอ่ะอย่างแรกคือพอเราเปิดลิฟต์มาพอเราเข้าลิฟต์เปิดลิฟต์มาปุ๊บอย่างแรกเลยผมสงสัยแล้วเนี่ย <laughs> ดูสิแบบมันกลับด้านกลับด้านหมดเลยแล้วก็มันกุญแจตรงนี้ก็มีเหมือนเดิมโอ้แหลกมากมีกุญแจตรงนี้เหมือนเดิมแต่อย่าไปกดนะอันนี้เตือนไว้นะต่อไปนี้คือ jump scare ใครกลัว jump scare กดข้ามไปได้เลยถ้าเรากดเอากุญแจปุ๊บนี่แหละครับก็ใครกลัวก็อย่าไปทำนะครับนะนี่แล้วก็เตือนว่า nah what was bro doing <laughs> ผมทำอะไรกดเอากุญแจไงก็นะอย่าไปกดแล้วกันอันนี้ถือว่าทำให้ดูแล้วก็อย่าไปทำตามถ้าทำตามก็จะตายแล้วเราก็ต้องมาเล่นใหม่หาเซิร์ฟใหม่โอเคไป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 มาทีนี้เราก็เจาะเข้าลิฟต์เหมือนเดิมตาม step อ่ะโอเคเราเข้ามาละขนาดลิฟต์ไม่เปิดเรายังเข้าแล้วอ่ะดูดิคนจ่อเต็มลิฟต์เลยอะ มา โอเค สามคนเองเหรอ ไม่เป็นไร สามคนก็ไม่เป็นไร หรือว่าสี่เห็นเห็นเห็นรูปมันมีสี่คนอะ แต่ไม่รู้กันช่าง แต่ อ่า มา อืม โอเค เราเข้ามาในลิฟต์ แล้วนี้ก็ โอเค ตามสเต็ปเพลงเดิม เพลงสุดคุ้นเคย นี่มันครบสี่คนแล้วเรากดข้ามเลยก็ได้ แต่ โอเค มีคนกดข้ามให้แล้ว ก็อย่าไปกดกุญแจอันนั้นละกัน เราก็ไปได้เลย เพราะมันก็ไม่ได้ล็อก โอเค เอ๊ะ เฮ้ย ก็ทีนี้ต้องใช้กุญแจเหรอ จริงเหรอ ฮะ มันมีกุญแจตรงนี้หรือเปล่า ให้เห็นมีคนถือกุญแจมาจากตรงนี้ เอ๊ะ ผมไม่เข้าใจ ช่างเหอะ แต่ว่าเขาหากุญแจมาแล้ว อะไรอ่ะ อุ้ย มันมีรัชตัวใหม่มา อะไรอ่ะ ฮะ อยู่ๆก็มีตัวอะไรโผล่มาแล้วก็ ทำอีโมจิร้องไห้ใส่ผมคืออะไรงง เออ สมชื่อเลย Super Hard Mode อ่ะ ไม่ต้องแปลกใจ Rush ต้องมีเว้นวรรคนะเมื่อกี้ ตายเพราะ R U เว้นวรรค S H ทำไมเขาต้องวรรค ไม่รู้ มา นั่นแหละ hard จริงๆ super hard มากเลย มา เข้ามา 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 เข้ามาอีกสองคน เร็วๆ ยี่สิบวิ ทันไหมเนี่ย เข้ามาสิ รออะไรกันอยู่อะ เขารออะไรกันอยู่ไหม เขาไม่เข้าไป อืม ออกไหน ทำไมเขาไม่เข้าไปกันงง ผมไม่อยากเล่นสองสามคน อยากเล่นสี่คนเลย มา โอเค โอเค นี่แหละ สี่คน ผมไม่อยากเล่นแค่ไม่กี่คน ผมกลัว เราต้องมาเล่นสี่คน ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากุญแจไหน เขาไปหากุญแจมาได้ยังไง ทั้งที่มันก็ล็อกนะ อ่า โอเค รอโหลด แป๊บหนึ่ง อ่ะ ตอนนี้เราเข้ามาแล้ว ก็ปกติเพลงเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตอนนี้คือแบบเล่นไปแหลกไปอ่ะ ไม่รู้โปรแกรมอัดเป็นอะไร มันทำให้เกมแหลกตลอดเลย โอเค แล้วก็รออีกสิบห้าวิ ประมาณนั้น รอไป อ่า มีคนจะกดข้ามแล้วเหรอ โอเค ห้าวิ สี่ อ่า โอเค เปิดแล้ว อ่ะ อันนี้ล็อกเหมือนเดิมไหม หรือว่าล็อกเหมือนเดิม ล็อกเหมือนเดิมเลย โอเค แล้วเขาไปหากุญแจมาได้ยังไงผมงงอ่ะ เขาไปหากุญแจมาจากไหนกัน ไม่รู้ ช่างเถอะ แต่ว่ารอบนี้เราต้องระวังเห็นไหม อู้ ฮะ โอ๊ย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 ทั้งกล้วยทั้งตา ชีวิตนี้เนาะ แล้วก็เหยียบกล้วยนาน เหยียบกล้วยแล้วก็โดนมองจ้องตาย โอเค ผมว่าเหยียบกล้วยอีกรอบนึงผมตายแน่ๆเลย ไม่น่าไปเหยียบกล้วยเลย ผมน่าดูทางดีแล้วก็ไปมองหน้าไอ้ไอ้ไอ้ตาด้วย ไอ้ไอ้ตา โอ้โห อันนี้มี อันนี้มีตาอีกแล้ว โอเค ต้องก้ม ก้ม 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 โอเค รอดละ อย่าไปเหยียบกล้วย ระวัง โอเค อันนี้ห้องเจ็ด แป๊บเดียวก็มาห้องเจ็ดแล้ว โอเค ชุบ อุ้ย เกือบแล้ว เมื่อกี้เกือบแล้ว อีกนิดเดียวเอง เอ้ย เดี๋ยวนะ มองไม่เห็น เฮ้ย มองไม่เห็นอะอ๋อ อันนี้ตู้แสดงว่ามันต้องมีอะไรบน เออ นี่ไง เจอละ กว่าจะเจอมืดมาก โอเค แล้วก็ยังมีปวกเปลือกกล้วยวางตามทางเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้เหลือกันอยู่กี่คน มีคนหนึ่งตายเหรอ หรือว่าคนหนึ่งกำลังดูอยู่ แสดงว่าเหลือเหลือสองคนแน่เลย อุ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เอือ ไม่น่า ไม่น่าเลย and the crowd goes by อะไรของเขาอ่ะ งง เออ ออกไปอีกรอบนึง รอบสุดท้ายผมพอละ ผมไม่ไหวแล้ว super hard มัน hard ไป ถ้าใครอยากเล่นก็ไม่ทันแล้วแหละ วันนี้คลิปนี้ผมอัพวันที่วันพุธอ่ะ เออ นั่นแหละ ใครอยากเล่นก็ไม่ทันแล้วล่ะ ดูย้อนหลังไป อันนี้ผม อันนี้ผมอัพวันที่อะไรนะลืม วันนี้ อันนี้คลิปนี้ทุกคนผมว่า ทุกคนกำลังดูอยู่วันพุธที่ห้าเมษาผมอัพคลิปนี้วันที่ห้า เออ ก็ไม่ทันละ ไม่ได้เล่นหรอก ดูย้อนหลังไปแล้วกันว่าผมเล่นแล้วปวดหัวมันยากแค่ไหน เออ อ่ะ มาละ โอเค สี่คนไหม สามคนเองเหรอ ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้ารอบนี้ผมตายผมพอ ผมเลิกเล่น มันยากไป โอเค แล้วก็แหลกมาก มันแหลกตลอด มันแหลกบ้าง มันลื่นบ้าง ไม่เข้าใจทำไม โอเค รออีกสิบห้าวิ ไป ใครพิมพ์มาในแชท โคเอ็นแอนหนึ่งพัน อะไรอะ เออ ไม่รู้เขา เขากำลังหมายถึงอะไร ใครพิมพ์อะ ไอ้ ไอ้ผู้ชายพิมพ์ ไป โอเค เรากลับมาเหมือนเดิม ซึ่งกุญแจอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงไหน ผมไม่เข้าใจเขากุญแจจากตรงไหน เออ นั่นแหละ แต่ที่แน่เขาหยิบมาจากตรง โอ้ย ตา เกือบมองอีกแล้ว โอเค ตรงนี้แหลกมาก ขออภัยในความแหลกมากเลยครับ แบบแหลกแบบ อัลตร้าแหลก อ๋อ นี่ใช้กุญแจ โอเค โอเค กุญแจเร็วๆ มองพื้นไว้ก่อนแล้วกัน โอ๊ย โอ๊ย แล้วเขาไม่เอากุญแจกันเหรอ มาเปียวเองก็ได้ เออ กุญแจมาแล้วนี่ไง นี่ มา ห้องที่สาม โอ๊ย <laughs> เขาลื่น เคลียร์ต่อ อุ้ย กระพริบ กระพริบ กระพริบนะ หาตู้ก่อน ตู้นี้ โอเค โอเค แล้วก็ยังไงต่อ ห้อง ห้องไหน ห้องนี้หรอ ถูกห้องไหม โอเค ห้องสี่ถูกอะ แล้วก็เขาไปกันหมดยัง โอเค อยู่ครบ ห้องที่ห้า โอ้แหลก โอ้โห ตายก็ ตายแล้วมันมันยากจน ป่วย โอเค มา ปลอดภัย ไม่มีอะไร มีแต่แหลก แหลกมาก ไม่รู้โปรแกรมอัดมันเป็นอะไร มันแหลกตลอด อุ้ย ตายอีกแล้ว มีแต่ตา มีไอ้ไอ้ตาหลายๆอัน วาย อุ้ย เขาอยู่ตรงนี้เหรอ โอเค ห้อง อันนี้ห้องหลอก มีห้องหลอกนะ มีจริงด้วย ห้อง ห้องไหนวะ เดี๋ยวกลับไปดูก่อน ห้อง อันนี้ห้อง อันนี้ห้องแปด เสร็จแล้วก็ต้องมาข้างบนห้องเก้า โอเค มา อืม ข้างบนนี้ก็มีกล้วยอะ มีแต่กล้วย กล้วยตลอดทางเลยอะ กระพริบ กระพริบ เข้าตู้ก่อน อุ๊ย อุ๊ย อะไรอะ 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 ไอ้ อุ๊ย ตาย อืม จ้า จบ พอ ไม่เล่นละ กดไลค์ กดแชร์ subscribe ไปละ บาย